เริ่มทำเป็น pattern คือเราจะเริ่มทำเองก่อนในกระดาษอะไรเงี้ยออกแบบสีในคอมอะไรแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งไปที่ฝ่ายเลื่อยอะฮะ
ค่ะ
เลื่อยพอเลื่อยออกมาเป็นชิ้นก็ส่งไปที่ฝ่ายกลิ้งสีไปถึงพนักงาน paint
อืมอืม
จนกลับมาถึงฝ่ายตกแต่งอีกทีครับ
อืม
ครับเป็นชิ้นงานคือให้ลูกค้าดูตัวอย่างคือทุกงานทุกชิ้นพอลูกค้าออเดอร์มาเนี่ยเราจะขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าดูก่อน
ค่ะ
เพื่อแก้ไขไอ้ส่วนข้อผิดพร่องบกพร่องนะครับ
ค่ะ
ฮะแล้วก็คือว่าลูกค้าโอเคคือจะผลิตเป็นจำนวนตามที่สั่งมาครับ
อืมก็แสดงว่าอันแรกให้ดูแบบก่อน
ใช่ครับ
พอแบบผ่านแล้วมีปรับนิดหน่อยก็ขึ้นรูปให้ดูจริงหนึ่งอัน
ครับ ครับ
อ่ามีแบบว่าไม่เอาเลยไหม
มีครับ
ค่ะตอนนั้นทำไงคะแก้ปัญหายังไง
นะก็ ผมไม่ได้ซีเรียสฮะอย่างที่บอกว่าผม บางที่ก็จะมาลักษณะว่าให้ขึ้นตัวอย่างแล้วก็หายไปก็มีคือก็ว่าเราก็คิดค่าตัวอย่างว่าง่ายๆอย่างนั้นฮะ
อ่า
บางคนก็จะจริงจังเรื่องว่าเขากลัวเนื่องแต่ผมไม่ซีเรียสนะฮะ
อืม
บางคนมาคือว่าถ้าจะบางคนไม่ต้องการสั่งผมคือให้ผมออกแบบผมคิดแค่ค่าออกแบบ
อื
เท่านั้นครับ
มเอาแล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าให้ออกแบบอย่างเดียวหรือตอนแรกเขาบอกออกแบบแล้วผลิตด้วย
ก็คืออยู่ที่
ที่บอกหายไปเนี่ย
คุย ก็ทั้งออกแบบและผลิตด้วยแล้วแต่ฮะครับ
อ๋อ ทุกรูปแบบ
ใช่ครับแต่ลักษณะ
คุณนิกเจอมาหมดแล้วอืมแล้วเราก็ไม่เก็บสมมติว่าเรานี่ออกแบบไปหนึ่งชิ้น
ครับ ก็อย่างที่บอกคือว่าถ้าลักษณะว่าออกแบบแล้วหายคือว่าแบบนั้นก็เป็นเราสามารถมีสิทธิ์ในสิ่งนั้นเราสามารถจะผลิตต่อได้ถ้า
แล้ว เขาไม่เอาแบบเราไปเหรอคะ
เอาแบบไปก็คือว่าถ้าคุยกันนะฮะ
ค่ะ
คือว่าว่าขอแบบนี้คือออกแบบให้พวกเขาเพื่อเขาเท่านั้น
อืมอืม
คือคุยกันว่าแบบนี้ออกแบบเพื่อเขาแล้วก็ให้แบบเขาแต่ว่ามาออกแบบแล้วหายก็คือแบบนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเราในการที่จะผลิตต่อไป
อืม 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 อ๋อ
ครับ
แล้วไม่กลัวเขาเอาไปลอกเลียนแบบ
มันอยู่มาจนชินแล้วฮะอย่างที่บอกฮะก็คือว่าเราหนีด้วยการดีไซน์เพิ่มเรื่อยๆฮะ
เนอะ อ๋อใช่ไหมคะไม่งั้นเราก็ปวดหัวทุกวัน
ครับ ครับ ครับ
กับเรื่องพวกนี้นะคะอ่ะเรื่องผลิตแล้วทีนี้เรื่องการตลาดมันก็ต้องมีนะเซลล์ขายก็ต้องมีนะตรงนี้ใครดูแลอยู่คะ
ครับ ครับ ผมอะครับ
คุณนี่ก็ตั้งแต่แรกตั้งแต่
ครับก็ใช่อย่างฮะ
พูดง่ายตั้งแต่สุมหัว
ตั้งแต่แบบ ใช่ครับ
<laughs> ถูกไหมคะจนถึง
เพราะว่าเราไม่ได้ใหญ่มากพอที่ถึงขั้นที่ว่าจะจ้างเซลล์ให้วิ่งหาออเดอร์เลยส่วนมาก
ขายเลย อืม ค่ะ
จริงๆแล้วลักษณะที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือว่าไม่ทุกออเดอร์นี่คือมันก็ไม่ทัน ลักษณะความต้องการใช่แต่คือเราก็พยายามคุมอยู่ว่าลักษณะที่เราทำได้อย่างที่ผมบอกฮะ
อยู่แล้วด้วย อือหือ ค่ะ
ผมไม่ต้องการปริมาณผมต้องการคุณภาพอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ว่าบางคนถ้าว่าเยอะมากจริงก็คือเราก็คุยกันว่าความเป็นไปได้ว่าระยะเวลาในการที่ว่าส่งมอบสินค้า
ค่ะ
ถ้าว่าเขารอได้หรือว่ามากน้อยขนาดไหนก็คืออยู่ที่ตกลงกันนะฮะ
อืม อืม
จริงๆแล้วงานที่เข้ามาจะเป็นลักษณะว่า มาจากหนึ่งมาจากลูกค้าที่รับไปจำหน่าย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นเซลล์ในตัวให้กับเราอะครับ
อ๋ออยู่แล้วด้วยค่ะ
ครับใช่คือเราเหมือนว่าเราไม่ต้องจ้างเซลล์เพราะเขารับไปรับออเดอร์จากลูกค้ามาแล้วก็ติดต่อเรามาอีกทีก็เป็นการบวกเปอร์เซ็นต์กันไปครับ
อืม อืม อืมก็รับไปแล้วเขาเคยหายไปด้วยไหม รับเป็นล็อตใหญ่ๆหายหรือว่า
ก็
หมายในแง่
ไม่อะครับฮะเพราะอย่างที่บอกอาจผมในเรื่องของการบริหารจัดการลูกค้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามัดใจกันในการความซื่อสัตย์
business ก็คือ อืมค่ะ
ต่อลูกค้านะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่มาก็ยังไม่เคยเจอ
ค่ะ
ลูกค้าที่ลักษณะเป็นมาแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่าลูกค้าคุณนิกก็
ยังต่อเนื่องอยู่
ว่าเถอะสัมพันธ์อันยาวนาน
ใช่ครับก็เป็นลักษณะ3ปี5ปีถึง10ปีขึ้นนะฮะ ครับ
อืมบางรายก็อยู่ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับมาอยู่ตั้งแต่แรกครับ
นะคะ ค่ะแต่ก็คืออยู่ว่างั้น long term ว่างั้น
ครับ
นะคะแสดงว่าดูแลลูกค้าดี
ก็อะไรอย่างนั้นครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะนักธุรกิจน่ารักคนนี้นะคะเดี๋ยวของเขาก็น่ารักค่ะเดี๋ยวกลับมาดูสินค้าน่ารักน่ารักในช่วงที่2กับ KonThaiKhemKheang ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2กับ KonThaiKhemKheang แต่วันนี้สินค้านี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะถ้าภาษาวัยรุ่นนะเอาล่ะค่ะคุณนิขาเล่ามาตั้งแต่แนวคิดริเริ่มกันมา10ปีที่ว่าออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
อืม ครับ ครับ
มีอะไรบ้าง
อ่า
มีประเภทอะไรบ้าง
หลักๆจะมีประมาณ4ประเภท
ค่ะ
อย่างเช่นจะมีทิชชู่ที่แขวนของป้ายแล้วก็
อ๋อ
งานลักษณะเป็นงานกล่องนะครับ
ทิชชู่
ครับ
ที่ใส่ทิชชู่
ครับ
และอะไรอีกนะคะ
ที่แขวนของนะ
ที่แขวนของก็คือพวกตะขอ
ใช่พวกตะขอแล้วก็ป้ายต่างๆ
ค่ะ ป้ายที่ป้าย
ป้ายหน้าห้องอะครับ
อ๋อ
ใช่
welcome
Welcome bedroom my room toilet อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อตรงนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งครบยัง
ครับ เป็นพวกลักษณะกล่อง
กล่อง
ครับ
กล่องนี่ก็คือเป็นใส่ของอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูทิชชู่ก่อนคุณผู้ชม
ครับกล่องใส่ของกล่องใส่กระดาษ ครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ค่ะน่าจะเหมาะกับดิฉันค่ะ
อืม
<laughs> อ่ะตอนแรกออกมาเป็นยังไงดีไซน์ทำไมถึงคิดว่าเป็นรูปสัตว์เป็นรูปอะไรอย่างนี้
ก็คือสัตว์นี่มาจากเริ่มมาจาก ปีนักษัตริย์นะฮะ
อ๋อปีกุล
ครับ คือว่ามันจะ ใช่ไอตัวนี้แหละเป็นตัวที่ว่าทำให้เราแบบสามารถขายได้ตลอดอย่างเช่นว่าเราทำเป็น12 ราศี
ค่ะ อื
เวลาเราขายหน้าร้านเราทุกครั้งที่ลูกค้ามาใหม่ๆรับไปขายเราก็จะสอนวิธีการขายด้วย
ม ค่ะ
อย่างเช่น present เกี่ยวกับว่าอ่ะฮะอ่ะ
อ่ะยังไงอ่ะไหนไหนสอนก็ present สิสอน
อย่างเช่นว่า
อ่ะ
มารับเวลาคนมาขายเนี่ยคุณก็รู้จักถามว่าจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปให้
ค่ะ
นะซื้อถ้าซื้อไปให้คือเทศกาลอะไรอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราเพราะของเราก็ควบคุมอยู่ทุกเทศกาลอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าเป็นให้คนที่ให้เกิดปีอะไรอย่างปีนี้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อื ม อ๋อ
ครับมีทั้งทุกอย่างที่เป็นสัตว์นะฮะ
อ๋อซึ่งก็ต้องถามก่อนว่า
ใช่
คุณลูกค้าขาเข้ามานี่ซื้อไปเป็นของขวัญ
ใช่ ใช่หรือซื้อไปใช้เองครับ
หรือเอาไปใช้เองหรือเอ๊ะซื้อไปใช้เองอ้าวคุณพี่เกิดปีอะไรคะ
อ่าฮะครับ
ปีหมูอ๋อนี่เลยค่ะปีกุลนี่เลยหมูอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วทำไมถึงต้องเป็นทิชชู่อย่างนี้ไง
ครับ ครับ ครับใช่ครับ อ่ารูปแบบทิชชู่นี่มีหลายรูปแบบนะใช่มีทั้งม้วนสั้นม้วนยาวแขวนตั้งคือว่าเราพยายามครอบคลุมความต้องการให้หมดอย่างเช่นตัวเนี้ยบางคน
คุณ มีหลายรูปเออ ค่ะ ค่ะ
happy กับการที่ว่าเออได้ดึงใช้ง่ายสะดวก
อ๋อนี่คุณผู้ชมมันจะดึงอย่างนี้
อ่าแขวนแบบแขวนครับแต่ว่าบางคนจะไม่ชอบในการที่ว่านี่แขวนแต่ว่ามันต้องเจาะบ้าน
ค่ะ อ๋อนั่นน่ะสิ
บางคนไม่เจาะบ้านเราก็จะมีแบบที่ไม่ต้องเจาะเป็นแบบตั้ง
อ่ะแบบไม่ต้องเจาะไหน
ครับเนี่ยฮะครับ
อ๋ออย่างนี้
ที่เราออกแบบมาครับ
แอบแอบอยู่ข้างหลัง
ไปเป็นแบบตั้ง
อันนี้ก็น่ารักอีกแล้วสาวอ้วนนะคะค่ะ
ครับ บางคนไม่ชอบม้วนสั้นก็เป็นม้วนยาวไปครับ
ม้วนยาว
ม้วนยาวอย่างนี้คือว่าอยู่ในห้องครัวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือคุณนี้ก็คือจะขยายคือออกแบบดีไซน์ให้มันกว้างหน่อย
ใช่ ใช่มันครอบคลุมทุกความต้องการครับ
อันนี้ก็ไว้ในครัวถูกไหม
ครับ
ค่ะ ไม้เนี่ยมันเอามาจากไหนยังไงเป็นไม้อะไรคะคุณนิก
ไม้นี่เราทดลองทำมาหลายลักษณะหลายไม้แล้วไม้ตัวนี้คือว่าเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ
MDF นะฮะลักษณะกระดาษอัดเศษไม้อัด
อื ม
เนี่ยคือว่าตัวนี้คุณสมบัติข้อดีคือว่าไม่เป็นเสี้ยน และมีน้ำหนักเบา
อืมค่ะโอ้แต่มันเบาจริงๆนะค่ะ
ครับ คือว่าตรงนี้คือมันลดปัญหาเรื่องการส่งออกครับเวลาเราส่งออก
อืม
หนึ่งก็บางประเทศเขาจะแอนตี้เรื่องการทำลายธรรมชาติ
ค่ะ
ตัดไม้อะไรเงี้ยฮะคือตัวนี้คือมันเป็นไม้สังเคราะห์
อืม
ตัวนี้คือว่าเวลาเราส่งออกก็มีน้ำหนักเบา
อืม
เวลาทำก็คือว่าลงสีอะไรก็
ก็ง่ายอ่า
เรียบร้อยดีครับ
ทุกอย่างจะเป็นไม้หมดถูกไหม
ก็ลอง ใช่ครับ
อืมอ่ะทิชชู่ก็มีหลายแบบ กุ๊กไก่ก็จะมีแอบเก๋จริงๆแล้วแค่ระบายสีก็ได้ว่างั้น
ครับ ครับใช่อันนี้แหละฮะเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของที่เรา
ค่ะ
ที่ว่าใครรู้มองก็จะรู้ว่าเป็นของเรา เพราะที่อื่นที่ว่าเจ้าอื่นที่ผมบอกว่ามีหลายเจ้าคือว่าเป็นลักษณะว่าเป็น
อืม
paint แบบแบนๆเฉยๆ
ค่ะอืม
ฮะ แต่ว่าเราคือว่าจะมีจุกจิกมีอ c เซสซอรี่ในการว่าเออดูแล้วมันสะดุดตาดูแล้วมันน่ารักกิ๊บเก๋อะไรเงี้ยครับ
อ่า แหมไอ้จุกจิกกิ๊บเก๋ที่ว่านี่ไอเดียคุณนิกหรือภรรยา
ครับ น่าจะเป็นภรรยาครับ
<laughs> นะคะอ๋ออ่ะแบบทิชชู่
<laughs> ครับ ครับ
นะคะแล้วมีอะไรนะแบบแขวนตะขอใช่ไหม
อ่า หาแบบตะขอแขวนนะครับ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณผู้ชม
ครับ นี่เป็นที่แขวนของนะครับ
ที่แขวนแขวนอะไรก็ได้ใส่ลงไป
ที่แขวนก็จะมีหลายแบบมี1ขอ2ขอ3ขอ4ขอ
ค่ะ
ครับ คือที่ทำนี่ส่วนมากก็มีลักษณะว่าซื้อไปใช้ซื้อไปให้กับลักษณะงานพรีเมียมก็มีฮะ
อ๋อแจก
แต่สำหรับลูกค้าบางบริษัทเนี่ยแจกของปีใหม่ต้องการโลโก้หรือบอกฮะใช่สามารถครับ
ค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปได้ อืตัวอะไรเขาก็เลือกได้อย่างเงี้ยค่ะคุณนิก
ใช่ตัวอะไรก็ได้บางทีก็เป็นลักษณะมัดคอตของเขาฮะเป็นตัวโลโก้ของเขามาก็ได้
อืม อ๋ออาจจะเป็นมัสของเขาอาจจะสมมติขายเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ใช่
ไก่เนื้อไก่เขาก็อาจจะเป็นกุ๊กไก่แล้วก็จะมีโลโก้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะบอกโอเคฟังก์ชันโอเคเอาไว้แขวนนะ
ใช่ ครับ ครับฮะ
นะคะมันก็ไม่หนักนะถ้าจะยึดเออมันไม่หนักคุณนี่ขาไม้พวกนี้เนี่ย
ไม่หนักครับ
มันอยู่ได้นานไหม
ก็คืออันนี้มีไม้ตัวนี้มีข้อจำกัดเรื่องของความชื้นเฉยๆฮะ
ค่ะว่า
คือว่าลักษณะว่าเป็นงาน indoor งานแขวนในห้องนอนห้องบ้านเราอะไรปกติไม่มีปัญหาถ้างาน outdoor ลักษณะแขวนหน้าบ้านหรือโดนน้ำโดนฝนเป็นประจำจะไม่ได้
อื ม อืม อื
ครับเพราะมันไม่ใช่ไม้จริงอะฮะ
ม ค่ะ
ครับ
ก็ควรจะในร่ม
ใช่งานในร่มคือว่าลักษณะทำความสะอาดก็คือผ้าชุบน้ำเช็ดมีการเกิดฝุ่นปัด
อืม แค่นั้นพออืมอ่ะทิชชู่แล้ว
เป็ดเช็ดได้พอครับ เป็นลักษณะป้ายอะครับต่อไป
เป็นอ่ะแขวนแล้วก็เป็นป้ายอุ้ยอันนี้ค่ะอันนี้แอบน่ารัก
ครับ
อย่างนี้เหรอคะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น
เทปสองหน้าครับ
เทปสองหน้าแล้วก็ติดไว้
ครับ ตัวนี้คือว่า
กลัวเดินเข้าผิดห้อง <laughs> นี่เหมือนห้องน้ำคุณผู้ชม
เกิดความ เหมือนว่าความสดใสในบ้านเลยเพิ่มความฮะมุมเก๋ๆไอ้ตัวนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งว่า
ค่ะ อ่า
ลักษณะบางทีเป็นงานโรงแรมมาสั่ง เป็นป้ายหน้าห้องเขาอะไรเงี้ยฮะครับ
อืมหน้าห้องเขาค่ะ
เป็น number run number ไปแต่ละชั้นอะไรเงี้ยฮะครับ
ค่ะ แล้วคิดได้ยังไงคะเนี่ยเป็นผ้าขาวม้าคาดอะไรเนี่ยผ้าถุงคาด
อย่างที่บอกก็
มีผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนหนึ่งคุณผู้ชมดูสิ คุณลุงเลยเข้าห้องน้ำแล้วอย่างเงี้ย
ครับ แค่นี้เราออกแบบให้ครอบคลุมฮะอย่างเช่นว่ามันจะมีแบบนี้จะมีทั้งแบบเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่นี่ไม่ได้ติดผู้หญิงมาฮะครับตัวนี้เป็นตัวที่
ค่ะ อ๋อ
top นะอยู่มาเป็นเกือบ9 ปีตั้งแต่แรกๆครับฮะ
ขายดีว่างั้นเถอะ อืม คือนอกจากว่าเป็นสินค้าที่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ครับ
มันก็เพิ่มในเรื่องของอารมณ์นะคุณนี้
ใช่ครับ
คือเครียดมา
ครับ ฮะ
กลับมาบ้านเห็นตะลุงก็ขำได้อยู่นะคะนี่ขำได้อยู่อันนี้คือแบบป้ายไม่ใช่มีแบบนี้ก็มีอย่างอื่นด้วยแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ให้คุณผู้ชมดู อันนี้ก็เป็น
ไม้ครับ
ไม้เหมือนกันอ๋อ
ครับ
อันนี้ห้องนอนของเราสองคนใครนอนคนเดียวก็เหงาไป <laughs> ใช่ไหม นะคะโอเค แต่ว่าสินค้าคนนี้ก็รู้สึกอย่างหนึ่งนะมันมีมิติเพราะว่ามันมีเดฟ
ใช่ครับเนี่ยฮะที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราของตัวเองฮะครับ
แล้วไม่มีคนลอกเลียนแบบแบบเราบ้างเหรอ
ก็มีฮะแต่เราก็คุ้มอันดับหนึ่งก็คือว่าบางตัวที่เป็นตัว top เราก็มีการจดลิขสิทธิ์ไว้
ค่ะ
ครับบางถ้าลักษณะ เป็นงานเป็นพื้นแล้วก็บางทีเราก็ปล่อยเหมือนกันอันนี้ก็เห็นใจนะบางคนเหมือนกับว่าช่องทางการทำมาหากินบางคนว่าจบมาหรือมีความรู้ทางศิลปะบ้างอยากจะทำงานแล้วก็คือว่าแล้วก็
อืม อืม ค่ะ คิดไม่ออก
เหมือนกันช่วยกันทางอ้อมเหมือนกันอ่ะผมว่าอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มุ่งประเด็นทาง
ค่ะ ว่าศัตรูอย่างเดียวนะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะ
ใช่ครับ ครับ บางคนผมก็แนะนำนะฮะมาเจอกันบางคนเขาแนะนำว่าเขาต้องจบมาอยากทำคนเดียวอย่างไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็สามารถแนะนำได้
แสดงว่าเขาก็เริ่มแบบคุณนิกนั่นแหละ
ครับ
เริ่มว่าชอบวาดแล้วก็วาดขายทำขายไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมสินค้าณปัจจุบันมีประมาณกี่แบบแล้ว
ฮะ ครับ ใช่ครับ ประเภทเนี่ยประมาณ4-5ประเภทแต่แบบไม่ร่วมหลายร้อยแบบครับ
ค่ะ เป็นร้อยละ
ใช่ครับ
10 ปีนี่เป็นร้อยเลยนะ
ครับ
มีเคยแบบภาษาง่ายๆมุกตันบ้างไหมคุณนิก
มันอย่างที่ผมบอกฮะ มันไม่เคยตันเพราะว่าหนึ่งรูปแบบมันจะมาจากคอมเมนต์ของลูกค้าที่ให้เรามาเรื่อยๆเรื่อย
อืม แสดงว่าคอมเมนต์ ก็เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ๆใช่ใช่คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแบบที่เรามีคือเป็นแบบมาตรฐานที่เราทำเพื่อจำหน่ายเป็นของทางร้าน
ค่ะ
กับอีกทีนึงคือตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ว่า walk in เข้ามาหาเราว่า
อืม
น้องพี่อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเราก็สามารถทำงานตั้งแต่ชิ้นเดียวในโลกให้คุณหรือว่า
อืม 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 ค่ะ
ลักษณะว่าเป็นสไตล์ของคุณเพื่อจัดจำหน่ายสำหรับคุณคนเดียว ก็สามารถครับ
อืม อืมคุณนิกนิดหนึ่งก็แต่มองเห็นว่าดู ตัวสีมันจะเยอะ
ครับ
บางสีเนี่ยสีในเรื่องของสีเนี่ยเราใช้สีอะไรอะคะ
สีที่เป็นลักษณะสีพื้นของตัวนี้เป็นสีอะคริลิกสีน้ำอะคริลิกครับสีเทาที่ทาบ้านเนี่ยแหละฮะ
อะคริลิก อ๋อ อื
ครับลักษณะไอ้ลวดลายนี่
ม
สีโปสเตอร์
สีโปสเตอร์
ครับแล้วมา paint เสร็จแล้วก็มาพ่นเคลือบด้วยแลกเกอร์อีกทีครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าทุกอย่างทำด้วยมือ
ครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง handmade มันมีข้อจำกัดของเรื่อง ระยะเวลาในการผลิตเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีข้อดีในเรื่องของคุณค่าของงาน
ค่ะ
ที่ว่าลูกค้าบางคนต่างชาติบางประเทศนี่ ขอเป็นมือทั้งหมด
เขาจะชื่นชมใช่ไหมอืม
ใช่รู้สึกมีคุณค่า
อืม
มีความงดงามในของมันนะครับ
อืม อ่ะไปแล้วนะสามประเภทประเภทกล่องถูกไหมเรายังขาดประเภทกล่องก็คือเช่นแบบนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ ครับ
นี่ยังไงคะอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า
อันนี้เป็นกล่องครับอันนี้เป็นกล่องใส่กระดาษโน้ตฮะ
ใส่กระดาษโน้ต
ครับ
ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็จะมีรูปแบบ
ใช่ ครับจะมีเป็นกล่องอย่างนี้เป็นกล่องใส่พวงกุญแจหรือว่ากล่องตู้ยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ กล่องตู้โอ้กล่องตู้ยาก็มีเนาะ
ลักษณะฮะเป็นงานแบบลักษณะงานโครงสร้างเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ถึงเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆครับ
ค่ะค่ะ อื มอันนี้ก็กล่องก็ใส่ได้หลายหลายแบบเลยค่ะอ่ะ
ครับ
มีอะไรที่ ลูกค้า feedback จากลูกค้าแล้วโอ้โห ออกแบบไม่ได้ไหม เคยมีไหม
อืม
ตั้งแต่10 ปีที่ผ่านมา
ความจริงไม่มีอะไรที่ออกแบบไม่ได้แต่ผมเน้นอย่างเดียวคือว่าผมไม่ทำงานลิขสิทธิ์ ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอย่างเราคน
แสดงว่าเคยเจอเหรอ
มาเยอะนะฮะถ้าผมว่าผมรับงานโดยที่ว่าไม่คิดอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
คือจะเยอะมากแต่ว่าจะมีเยอะใช่แต่นี่ผมบอกผมเป็นคนคิดงานเงี้ยเราก็จะมีเรื่องของความ
จะรวยเลยนะ <laughs> ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือว่าเรารู้สึกของการถูกก๊อปเนี่ยคือว่างานลิขสิทธิ์มาทางเราจะไม่ทำ
อืม อืม
นอกจากว่าคุณไปจัดการเรื่อง
ให้เรียบร้อยอืม
ระบบการจัดการคุณมาคุณเป็นสิทธิ์จริงๆที่ว่าได้ใช้สิทธิ์นั้นก็คือสามารถมาคุยกัน
อืม อืมอืม อืมที่ว่างานลิขสิทธิ์เนี่ยขยายความให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ครับ อย่างเช่นพวกงานของดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยพวกมิกกี้เมาส์หมีพูพวกอะไรเงี้ยบางคนมีมานะฮะต้องการว่าเฮ้ยมันขายดีทำไมน้องไม่ทำเนี่ยผมบอกผมไม่ทำงานลิขสิทธิ์
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าว่าพี่อยากให้ผมออกแบบให้ผมสามารถออกแบบ
อ่า
ได้ที่พี่ต้องการอยากได้แบบไหน
เป็นหนูอีกแบบหนึ่งนะเออแต่ไม่ใช่หนูแบบมิกกี้เมาส์เออ
ใช่อะไรเงี้ย ฮะแต่ว่าถ้าเป็นงานลิขสิทธิ์ลักษณะนั้นเราไม่ทำครับ
อืมเขาเข้าใจไหมคะคุณ
ครับ บางคนก็เข้าใจนะบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนบอกว่าทำไมเงินของเขาถึงซื้อของเราไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าผมอย่างที่ผมบอกผมเน้นความสบายใจในการทำงาน
ค่ะ
ครับถ้าว่าเป็นลักษณะไม่ถูกต้องเราก็ไม่อยากจะทำนะ
อืมอืมสินค้าแต่ละชิ้นของคุณนิกเนี่ย
ครับ
ราคาอยู่ ประมาณไหน
สตาร์ทเริ่มต้นก็ตั้งแต่10กว่าบาทจนถึงประมาณ
ค่ะ